ปีนี้นะครับบอกเลยว่าตลาดจอเกมมิ่งเนี่ยเดือดมากๆนะครับ ลองดูจอตัวนี้นะครับ ได้จอ 24 นิ้ว Rapid IPS 200 Hz Response Time 0.5 millisec นี่มันคุ้มไปไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนี้เรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้เพิ่งมาส่งถึงผมเลยสดๆร้อนๆมาแกะซีลกันก่อนเลย เปิดมาเนี่ยค่อนข้างแปลกใจเลยนะครับสำหรับเจ้ากล่องตัวนี้เพราะส่วนใหญ่ที่ผมเจอกล่องจะเป็นพวกโฟมอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ แต่เจ้าตัวนี้จะเป็นกระดาษขึ้นรูปรักโลกกันมาเลยทีเดียวนะครับ แต่อาจจะความแข็งแรงน้อยกว่าพวกโฟมหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าก็ของมาถึงอย่างปลอดภัยเรียบร้อยดีครับ พอออกมาจากกล่องก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกจะเป็นฐานขาจับจอนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งดุ้นเลยนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างจะแข็งแรงดีครับ สัมผัสดีครับ ผมลองบิดแล้วก็ไม่ขยับครับ แล้วจอนี้มันไม่หนักด้วยครับ น่าจะเอาอยู่สบายๆ ด้านหลังก็เป็นปุ่มๆแบบ100ปุ่มนะครับ น่าจะช่วยกันลื่นแล้วก็กระจายน้ำหนักได้ดี ต่อไปก็เป็นคู่มือแล้วก็สายที่ให้มาเป็น HDMI ครับ ตัวขาจอเนี่ยเป็นพลาสติกผสมกับเหล็กนะครับ ตรงด้านปลายเนี่ยจะเป็นเหล็กเป็นแผ่นนะครับ แล้วก็ตัวขาเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดครับ วิธีประกอบมันก็โคตรง่ายเลยครับ แค่เสียบลงไปให้ตรงล็อกดังกรึบก็จบเลยครับ ถ้าเราอยากจะถอดออกนะครับ ก็หงายมาด้านล่างนะครับ มันจะมีปุ่มให้เราดันไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ดึงข้างล่างออก ง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องออกแรงมากเลย ส่วนตัวนี้เป็นตัวล็อกสายไฟนะครับ สามารถติดได้หลังขาจอเลยครับ แล้วก็สายไฟเลี้ยงเป็นสาย AC ตรงๆเลยครับ ไม่ต้องมีตัวแปลงให้เกะกะ ไปเดี๋ยวเราไปดูจอกันเลยดีกว่าครับ จอก็ถูกคว่ำไว้ในห่อโฟมนะครับ เราก็ค่อยๆหยิบขึ้นมาวางบนพื้นเรียบนะครับ แล้วเราจะติดตั้งขาจอกับจอกันนะครับ วิธีติดตั้งเนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะครับ แค่เราเอาขาจอเนี่ยเสียบลงไปตรงสลักนะครับ จากนั้นพอมันล็อกดังกรึบแล้วเราก็สามารถยกจอขึ้นมาใช้งานได้เลยครับและจอตัวนี้มีน้ำหนักที่เบามากๆนะครับ สามารถยกได้ด้วยมือเดียวเลย วิธีถอดก็ทำได้ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงสลักและดึงออกครับผม ไปดูงาน body ด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัวนี้แผ่นด้านหลังรองรับ VESA Mount 100x100 นะครับ วัสดุเป็นพลาสติกเกรดดีนะครับ ดีไซน์ตามแบบฉบับของ MSI ตรงนี้เป็น texture คล้ายปัดขนแมวดูดีพรีเมียมครับ ไปดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันดีกว่าครับ จะมี HDMI 2 พอร์ตนะครับ มี Display Port 1 พอร์ต มีรูหูฟัง แล้วก็สายไฟเลี้ยงที่เป็นสาย AC ครับ ตัวขอบจอก็จะมีพลาสติกหุ้มมาทั้ง 4 ด้านนะครับ สามารถลอกออกก่อนใช้งานได้เลย ปุ่ม Control ก็เป็นปุ่มแบบจอยสติ๊กนะครับ สามารถ Control ได้ทุกอย่างด้วยปุ่มเดียวเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูงานภาพกันบ้างดีกว่าครับ จอตัวนี้นะครับมันสามารถปรับได้แค่ก้มกับเงยนะครับ ไม่สามารถปรับหันซ้ายหันขวาขึ้นหรือลงได้ครับ อาจจะดูเป็นที่วางจอหรือว่าขาจับจอมาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ลองเอาไปเล่นเกมสปอร์ตอย่าง Valorant ก็ทำได้ลื่นไหลเนียนตานะครับเพราะว่า 200 เฮิร์ตซ์เนี่ยสามารถทำให้เราลากหัวได้อย่างเนียนๆเลยครับ และเจ้าตัวนี้ก็ให้มาแบบครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น FreeSync Adaptive Sync Response Time ที่ต่ำมากๆ มีค่า DCI P3 อยู่ที่ 79% Adobe RGB อยู่ที่ 83% แล้วก็ sRGB อยู่ที่ 100%นะครับ จุดเด่นของตัวนี้คือมันมี MPRT ครับ ช่วยในการ มองภาพที่เคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะครับ ข้อดีของมันเลยนะครับ คือเราจะได้จอขนาด 24.5 นิ้ว เป็น Rapid IPS 200 Hz นะครับ แล้วก็ Response Time ต่ำอยู่ที่ 0.5 millisec มันคือถือว่าเป็นสเปคที่คุ้มค่ามาก ๆ ในปี 2025 แล้วก็ตลาดจอตัวนี้ค่อนข้างเดือดมากนะครับ รับงบ 3,000 กว่าบาทได้สเปคนี้ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะแล้วก็ได้ประกัน 3 ปีอีกต่างหากนะครับ แล้วตอนนี้ MSI เขาก็พัฒนาเรื่องการบริการหลังการขายให้ดีมากขึ้นแล้วนะครับ ก็สามารถไว้วางใจได้ ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของมันคือจอมันสามารถก้มเงยได้แค่นี้ครับน้อยมากๆนะครับ ถ้าใครซีเรียสเนี่ย หรือเป็นพวกเกมเมอร์ที่เล่นเกมพวก FPS ต้องใช้จอใกล้ตาหน่อยก็แนะนำเป็นพวกขาจับจอเริ่มต้นประมาณ 3-400 ก็ใช้งานได้แล้ว เพราะว่าจอมันไม่ได้หนักอะไรมากนะลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ขาจับจอดีๆ ราคาถูกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ จอดีๆ เดี๋ยวนี้ราคาถูกมากๆเลยนะครับ 3,000 กว่าบาทได้สเปคขนาดนี้แล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่าจะมี 6-7 พัน ใครดูคลิปแล้วอยากได้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมเอามาแปะไว้ให้แล้ว ใครสั่งซื้อผ่านลิงก์จะเป็นการสนับสนุนช่องอีกช่องทางหนึ่งผมก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมเคาะจอ 2 ทีและกด Subscribe ด้วยนะครับ 200 เฮิร์ตซ์มันเนียนจริงนะเว้ย